สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางใจเขาจริงค่ะสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แจ้งข่าวไปยังผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใครที่อยู่ในโครงการม สามสิบสาม เรารักกันนะคะ ก็จะมีเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังนะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับเป็นเงินเยียวยาโควิดรอบที่สองนะคะ ที่ทางรัฐบาลมีวงเงินให้ สองพัน บาทค่ะ ซึ่งนะคะในรอบแรกก็คือจะมีการโอนเงินครั้งที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้เลยค่ะ จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีรอบที่สองก็คือตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมเป็นวงเงินที่เขาช่วยเหลือในครั้งนี้ สองพัน บาทค่ะ สำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับวงเงินเยียวยาดังกล่าวนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ส่วนผู้ประกันตนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็ใช้สิทธิ์วงเงินดังกล่าวได้ค่ะ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็บริการนะคะ ตามร้านค้าที่เขาได้เข้าร่วมโครงการค่ะ จากเดิมนะคะที่เขาได้กำหนดไว้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เขาก็ได้เลื่อนระยะเวลาการใช้จ่ายไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับวงเงิน สองพัน บาทนะคะที่ทางรัฐบาลเขาได้ออกมาช่วยเหลือเยียวยานะคะสำหรับโควิดระลอกใหม่นี้นะคะจำนวน สองพัน บาท ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ก็สามารถนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ ก็บรรเทาความเดือดร้อนได้ไปได้ระยะหนึ่งอะค่ะ ก็เป็นการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์สั้นๆนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้า หนึ่งพัน บาท ก็ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์กันได้เลยค่ะ